ทุกคนดูนี่สิคะ มันเป็นไฟปักสนามพลังงานแสงอาทิตย์ทรงกลมนะคะ เห็นลูกกลมๆขาวๆแบบนี้บอกเลยมันน่ารักมาก คือเราเป็นคนชอบแต่งสวนไง แต่เบื่อที่ต้องแบบเดินไฟให้มันยุ่งยากอะ่ะ มาเจอกับไฟปักสนามตัวนี้นะคะ ทุกคน คือมันตอบโจทย์มากเลยค่ะ แค่ปักลงดินนะคะ แล้วปล่อยให้มันโดนแดดตอนกลางวัน พอตกกลางคืนมันก็สว่างอัตโนมัติเลยค่ะ ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ต้องกลัวเปลืองไฟนะคะ แล้วดูเนี่ย ไฟทรงกลมน่ารัก เอาไปปักตามทางเดิน ปักรอบต้นไม้หรือปักตรงไหนก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ที่สำคัญคือมันให้แสงสว่างสี warm white มันดูอบอุ่นโรแมนติกมาก เหมาะสำหรับคนที่ชอบแต่งสวน ตามสไตล์มินิมอลหรือสไตล์วินเทจนะคะ ใครที่ชอบแต่งสวนและอยากได้ไฟประดับสวนที่ใช้งานง่ายๆเนี่ย ตัวเนี้ย คุ้มค่าแน่นอน ราคาไม่แพง แถมยังใช้งานได้สะดวกนะคะ เพิ่มเนี่ยทำจากวัสดุคุณภาพดีนะคะ ทนทานต่อสภาพอากาศ กันน้ำ กันฝน ติดตั้งง่าย ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะคะทุกคน แค่ปักจิ้มลงหญ้าลงดินที่ทุกคนต้องการได้เลยค่ะ